อุ๊ยอันนี้จะสุกแล้วอะเร็วมากกระทะแบบดีเวอร์ร้อนมาก
อุ๊ยเหมือนจะสุกแล้ว
สุกแล้วแม่
น้ำจิ้มหน่อย
หมักคือดีเวอร์
หืม
หืม ทีมงานก็รอนิดนึงนะคะ
น้ำซุปนะคะน้ำซุป
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กับเพจ
ทีวีพูฟู้ดค่ะ
แพทค่ะ
แบมค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมากิน
หมูกระทะแบบยั่วๆกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะอ่าเอาผักลงไปนะคะ
อืม
โอ้โห
เนื้อหมูหน่อย
ย่างตรงนี้ อืม ฟังเสียงกันนะคะทุกคน
น่ากินมาก
ฟังเสียงนะคะทุกคน
อืม ไส้กรอกนะ
ได้ยินเสียงไหมเอ่ย
ไส้กรอกไปก่อน สามชั้นอีก เนื้อหมูนะคะเนื้อหมู
หอมมากเลยค่ะ
สูตรพิเศษเลยนะคะ
ทีมงานหิวไหมคะ
อันนี้สูตรพิเศษเลยนะการหมักเนี่ย ทีมงานอดใจรอก่อนนะคะทีมงาน
กินยั่วนิดนึง
กินยั่วก่อนนะ คือ
อันนี้จะสุกแล้วอะเร็วมากกระทะแบบดีเวอร์ร้อนมาก
อุ้ยเหมือนจะสุกแล้ว
สุกแล้วแม่
หืม
เป็นไง
หืม ดีค่ะ กินเลยค่ะกินเลย อืมยั่วๆหมูนุ่มเนาะ
ดีมาก
อันนี้สุกแล้วเนาะกินเลย น้ำจิ้มหน่อย
หมักคือดีเวอร์
หืม
ไม่อยากจะพูดค่ะทุกคน อย่าดูตอนดึกนะคะทุกคนไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าไม่ไหวสั่งค่ะสั่งเลยกดสั่งเลย แล้วมากินกับเรากัน นี่สุกแล้วนะ น้ำจิ้มหน่อย
โอ้ย ไฟมันตัดอะเซ็งจุง
อืม
ไฟมันตัดอะ กลืนน้ำลายเหรอ ข้างหลังกลืนน้ำลายเหรอ
อืม
ค่ะเสียง
เสียงดีมากอืม สุกแล้วค่ะสุกแล้ว เราไม่ได้กินผักกันเลย
ยั่วทีมงานนิดนึง
หมูกระทะของแท้นะคะเพราะกินแต่หมูจริง
เนาะ ชอบกินแต่หมูค่ะก็หมูกระทะเราไม่ใช่ผักกระทะแม่
ๆน้ำซุปเราหอมมาก
อืม
อืม
โอ้โอ้
ไปย่างยั่วๆเลย
อ่า
สุกหรือยังสุกหรือยัง อืมชิ้นหนาๆเนื้อแน่นๆโอ้ย ยังไงล่ะ
สามชั้นอะเบคอนอะแน่นๆเลยอะทุกคน
อืม
ต้องรอนิดนึงย่างรอมันร้อนมันร้อนต้องรอนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ทีมงานก็รอนิดนึงนะคะ
น้ำซุปนะคะน้ำซุป เนื้อหมูเรานุ่มมากอืม
ว้าว เราแบบหมักดีเวอร์
อืม ข้าวโพดข้าวโพด
เสียงแซ่ อือหือ
ขอเห็ดหน่อยค่ะเห็ด
ได้จ้ะ
เห็ด อืม
อืม
ฟูฟ้าฟูฟ้าเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหมูกระทะยั่วๆในวันนี้ค่ะ
บอกเลยนะคะว่านุ่มมากหอมมากแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ค่ะและ อี พี หน้านะคะเราสองคนเนี่ยจะมากินอะไรกันอีกนะคะรอติดตามกันด้วยค่ะที่เพจไหน
อ่า ทีวีพูฟู้ดค่ะ
ทีวีพูฟู้ดค่ะและ YouTube เลยค่ะที่ TVPOOL Official ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อือหือ